เช้านี้มีกิจนิมนต์นะ เจ็ดโมงเช้า ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ยาย ยายโมนะ ยายแตงโมเนี่ยนะ แตงโมก็ ช่วยงานอยู่ในวัดอยู่ตอนตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ อายุมากแล้ว จะไปกันหมดวัดนี่แหละนะทั้งสามเณรด้วย เก้ารูปพอดี ชาวบ้านก็ยังถือคติเดิมอยู่ต้องพระเก้ารูปนะ อันนี้ แต่ถ้าเป็นคนเมืองไม่ใช่แล้ว นะคนเมืองที่นิมนต์ห้ารูป บ้านมันแคบ หาที่นั่งพระไม่ได้ นะ มีบ้านหนึ่งนิมนต์ไปสามรูป บอกบ้านเล็กๆนะ เล็กอะไรใหญ่พอบอกศาลา <laughs> แต่เขาต้องการพระแค่นั้นสามรูป สวดกันแทบตายนะ หยุดหายใจก็ไม่ได้นะ นะเกิดหยุดหายใจพร้อมกันขึ้นมาล่มนะสวดนะ เคยไป กรุงเทพนะโยมนิมนต์ไป รูปเดียวนะ ให้ถึงจะให้สวดพระปริตรด้วยผมจะสวดยังไงวะคนเดียว นะ เจ้าของบ้านสองคนสามคน <laughs> นะ คนเมืองนี่จะไม่มีชาวบ้านมาช่วยนะ พระรูปหนึ่งเจ้าของบ้านสามคน ว่างั้นกลางเสือช่วยกันสวดนะถ้าจะให้สวด นะ อย่างนี้เคยเจอมาแล้ว นะ อันนี้เรื่องของชาวบ้านนะก็ถือคติว่า นะ พอจะ ขึ้นบ้านใหม่ที่จริงก็ไม่ใหม่แล้วเจ้าของก็อยู่ต้องนานแล้วบางที นิมนต์พระไป เจริญพุทธมนต์เพื่อให้เป็นมงคลหน่อยนะ นะ บางบ้านก็ไม่เคยนิมนต์พระไปเหยียบเลยก็มีนะ นะมันมงคลแล้วไม่มงคลมันอยู่ที่ความเชื่อของเรานะ นะอยู่ที่ความเข้าใจของเราเนี่ย นะ เมื่อก่อนหลวงพ่อปัญญานันทะเนี่ยเราโยมมานิมนต์ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ท่านก็จะถามว่าบันไดมีหรือยัง นะถ้าบันไดถ้าบันไดมีแล้วก็ขึ้นได้เลยรออะไร <laughs> นะ ท่านก็จะบอกอย่างนั้น มันคตินิยมความเชื่อ นะขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรทั้งหลายนี่เป็นเรื่องที่ นะมนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นนะนะเป็นเรื่องสมมติขึ้นมานะด้วยความเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้จะเป็นมงคลทำอย่างนั้นจะเป็นมงคล นะแต่ความเป็นมงคลในที่จริง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนิมนต์พระไปขึ้นบ้านหรือไม่ขึ้นบ้านอาจจะมีเกี่ยวอยู่บ้าง ในข้อที่ว่าการเห็นสมณะเป็นมงคลอย่างเงี้ยนะ นะ ที่เหลือล้วนแล้วแต่เป็นคนในบ้านอย่างนั้นเลยที่จะทำให้เป็นมงคลแล้วไม่ไม่เป็นมงคลนะนะ นะคนในบ้านทำอะไรนะ อยู่กันยังไงมีความรักใคร่ปรองดองสามัคคีกันดีไหมนะ เนี่ยมงคลมันถึงจะเกิด นะ ถ้าพ่อบ้านขี้เหล้าแม่บ้านขี้บ่นอย่างนี้นะ มงคลยังไงก็เกิดไม่ได้แช่งชักหักกระดูกกันอยู่ทุกวันอย่างนี้นะ ตบตีทำร้ายกัน นะบางบ้านเป็นอย่างนั้นนะ นิมนต์พระไปสวดสักร้อยรอบก็ไม่เป็นมงคลนะเป็นอย่างนั้น นะ ความเชื่อเกิดมาจากอะไรความเชื่อเกิดมาจากความคิด นะ ความคิดก็เกิดมาจากความเชื่อที่จริงมันอิงอาศัยกันอยู่อย่างนั้น นี่ทางวิทยาศาสตร์เองเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ เป็นเซลล์เป็นอะไรทั้งหลายนะซึ่งเป็นผลแห่งกรรมเก่านะ นะ มันถูกควบคุมด้วยความคิดนะ ความคิดมาจากไหนความคิดก็เป็นสังขารขันธ์ชนิดหนึ่ง นะ เป็นสิ่งที่มีเจตนาเป็นตัวนำอยู่นี่นะ นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดของตัวเองได้ นะแล้วอะไรจะเป็นตัวควบคุมล่ะก็สติสัมปชัญญะเป็นตัวควบคุม คำว่าควบคุมไม่ได้แปลว่าห้ามนะแปลว่าให้ไปรู้ทันมัน นะรู้ทันความคิดเหล่านั้นนะวันหนึ่งเราคิดกันกี่หมื่นเรื่อง มันเยอะแยะมากมายมหาศาล นะ ทีนี้ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมแล้วเนี่ย มันก็คิดด้วยเปื่อย นะ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า สภาพจิตตอนนั้นเป็นยังไงเพราะว่าความคิดก็เกิดกับจิตนี่แหละเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตนี่แหละ นะอาศัยอารมณ์อย่างเดียวกันกับจิตนี่แหละ นี่สภาพจิตเป็นยังไงนะเป็นกุศลหรืออกุศล นะถ้าเป็นอกุศลก็ไม่ได้เรื่องคิดลบๆอย่างนี้นะ ถ้าเป็นกุศลก็คิดบวก คิดแต่เรื่องดีนะ นะ ทีนี้การที่จะคิด บวกหรือคิดดีได้นี่ก็แน่นอนนะ มันต้องมาจากเหตุก็คือตัวกุศลทั้งหลายที่เกิดพร้อมกับจิตเพราะกุศลหรืออกุศลก็เป็นสังขารขันธ์เหมือนกัน นะ อันนี้เราก็ไปสังเกตดูจิตตัวเองเนี้ยบ่อยๆนะก็เห็นได้ว่าคนที่คิดดีอยู่เสมอเนี่ยนะ นะก็ ผิวพรรณผ่องใส มีออร่าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคนที่คิดดีเป็นอย่างนั้น นะ สุขภาพร่างกายดี นะเพราะอะไรเพราะสุขภาพจิตดีต่อให้มีความเสื่อมทางสังขารอยู่บ้าง ตามธรรมชาติเนี่ยแต่ว่าก็จะไม่วุ่นวายทุกข์ร้อนอะไรกับมันมากนัก นะเพราะว่าเข้าใจมันดีอยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะ แต่ถ้า คิดแต่เรื่องลบๆนะหน้าตาก็เศร้าหมอง ห่อเหี่ยว ทรุดโทรมนะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ คุณภาพของจิตของตัวเองละ นะก็ต้องไปหมั่นสำรวจตรวจสอบจิตตัวเอง นะคอยเฝ้าสังเกตมันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน นะ เพราะถ้าเราเอาแต่พูดคุยส่งจิตออกนอก หรือชีวิตอยู่ในเรื่องของอาสาระทั้งหลายเนี่ยนะฮะ นะ จิตใจก็เศร้าหมอง หน้าตาก็ไม่ผ่องใสนะ ภาษาบาลีท่านใช้คำว่า สัมมาปณิธิ จิตตังนี่นะ จิตที่ที่ตั้งไว้ดีแล้วนะ นะ คำว่าจิตที่ตั้งไว้ดีแล้วนะก็คือคำว่าปณิธิตัวนี้มันจะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ที่เขาใช้กันบ่อยคือ mindset นะ นะที่จริงแล้วมันก็แปลตรงศัพท์นั่นแหละนะ ไอ้ mindset คือ ตั้งจิตไว้ยังไงนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่า นะมันเป็น mindset ที่ดีนะเป็น growth mindset เงี้ยนะ นะคิดแต่เรื่องดีๆกับตัวเองมองคนอื่นก็คิดแต่เรื่องดีๆนะ มองเห็นแง่บวก มองเห็นความงดงาม ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยอยู่ บ่อยๆก็จะทำให้คุณภาพของจิตดีขึ้นเรื่อยๆนะทีนี้พอมันคุ้นชินกับการคิดแต่เรื่องดีๆนะ นะความเห็นที่ดีๆมันก็เป็นไปด้วยกันนะนะนะอันนี้เป็นฝ่ายของปัญญานะ นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ย พอมีปัญญาอย่างเงี้ยนะ นะคือถ้ามันมีปัญญาเนี่ยสังเกตดูตัวเองแล้วกัน ทุกครั้งที่เห็นอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันต้องมีเรื่องดีซ่อนอยู่ในนั้นด้วย มันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นลบอยู่ตลอดเวลานะ นะหรือลบเสมอไปมันต้องมีบวกซ่อนอยู่ในนั้นในขณะเดียวกัน นะ ถ้ามีอะไรดีๆมันก็จะเห็นแง่ลบที่ซ่อนอยู่ในนั้นด้วยทั้งสองมุม นะ อันนี้พระเจ้าสอนไว้อย่างนี้เลยนะ นะ นะทั้งบวกและลบมันอยู่ด้วยกันเพราะอะไรเพราะอันนี้มันเรื่องของโลก โลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะดีคู่กับชั่ว ดำคู่กับขาวบวกคู่กับลบนั่นแหละนะได้คู่กับเสียนะ นี่เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้ นะทีนี้พอมันเห็นทั้งสองมุมอย่างเงี้ยมันก็จะยอมรับความจริงว่าโลกก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ พอเห็นว่าโลกก็เป็นอย่างนี้นะเข้าใจก็เรียกว่าเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกนะ นะจิตก็เลิกวุ่นวายยึดถือคาดหวังกะเกณฑ์นะ ไม่ยุ่งไปกับมัน นะ ยอมรับมันได้ใจมันก็สบายนะ นะคำว่าใจใจใจในภาษาไทยเนี่ย มันก็คือตัวจิตและตัวเจตสิกที่เขาทำงานร่วมกันอยู่นั่นแหละ นะ นี่ถ้าเกิดเห็นในแง่ลบคิดแต่เรื่องร้ายๆนะ นะ ใจมันก็เศร้าหมอง นะใจเศร้าหมองไอ้ใจดวงหนึ่ง ดวงเดียวเนี่ยนะฮะเกิดดับทีละขณะเนี่ยมันก็ส่งผลไปต่อใจดวงอื่นๆหรือจิตดวงอื่นๆนะให้มันเศร้าหมองต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะมันก็เป็นเป็นปัจจัย เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้แก่จิตดวงอื่นๆไปเรื่อยๆนะสังเกตดูแล้วกันวันไหนที่ นะ เราเจอเรื่องร้ายๆนะแล้วก็ จิตเศร้าหมองเนี่ยมันจะคิดย้ำๆซ้ำๆอยู่เรื่องเดิมๆอย่างนั้นแหละทั้งที่เรื่องนั้นเกิดไปแล้ว เกิดแล้วดับแล้วนะ นะหรือเวลาไปเจอเหตุการณ์รุนแรงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะ จิตมันจะคิดซ้ำๆของมันเองอัตโนมัตินะ นะเช่นประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะ นะอุบัติเหตุจบไปแล้วเสี้ยววินาทีจบไปแล้ว นะแต่ว่าไอ้ใจนี่แหละที่มันจะเก็บเอาความคิดพวกนี้ กลับมาปรุงแต่ง ย้ำๆซ้ำๆนะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีนักจิตวิทยาเข้าไปช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมานะอย่างเช่น เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านอย่างเงี้ยนะ นะหรือสึนามิเกิดอย่างเงี้ยนะฮะ นะนักจิตวิทยาต้องเข้าไปทำงานกันเป็นเรื่องเป็นราว นะฮะไปพูดคุยให้คำปรึกษา นะ เพราะอะไรเพราะคนทั่วไปไม่ได้รู้เรื่องของการฝึกจิต ทีนี้คนที่รู้เรื่องของการฝึกจิตก็จะนะ เข้าไปสังเกตดูแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็วางได้เร็ว แต่คนไม่เคยฝึกจิตก็ต้องอาศัยคนอื่นเข้ามาช่วยจูงจิตให้ นักจิตวิทยามาช่วยจูงจิตให้ นะ อย่างผู้สูงอายุที่ ใกล้จะเสียชีวิตนะผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ นะก็ต้องอาศัย พระเข้าไปช่วยหรือผู้รู้เข้าไปช่วยแล้วแต่ว่าเขานับถือศาสนาอะไรนะ ไปจูงจิตเขาให้เกิดกุศลขึ้นมานะไปพูดพูดคุยเรื่องดีๆอย่างน้อยก็เรื่องของความศรัทธานะ นะศรัทธาต่อพระเจ้าศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อ นะก็คือทำให้จิตเขาเป็นกุศล อย่างน้อยมันก็ไม่วุ่นวายไม่ทุรนทุรายไม่ทุกข์เกินไปนักนะเวลา นะ จะตายขึ้นมานะ เพราะเวลามีเหตุการณ์ รุนแรงอะไรขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ย นะ การสูญเสียอย่างเงี้ยคนที่เรารักอย่างเงี้ยนะ นะจิตมันจะคิดย้ำคิดซ้ำร้องไห้แล้วร้องไห้อีกสังเกตดูดิ นะ นึกถึงที่ไรร้องไห้อีกแล้วอย่างนั้นนะ สามีตายลูกตายภรรยาตายอย่างเงี้ยนะ นะ เก็บมาคิดซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้น นะทีนี้พอมันคิดอย่างนั้นบ่อยๆก็กลายว่าก็ทำให้จิตเศร้าหมอง นะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตดวงอื่นเศร้าหมองต่อไปเรื่อยๆนะ บางคนทุกข์อยู่เป็นปี นะบางคนทุกข์อยู่เป็นหลายเดือนอย่างเงี้ยนะ นะหรืออกหักอย่างเงี้ยนะ ทุกข์กันอยู่หลายเดือน นะ ที่จริงแล้วไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตก็ตามก็ล้วนแล้วแต่เพื่อให้ได้เรียนรู้ทำความเข้าใจกับมัน นะเพราะอารมณ์ ที่จิตจะต้องเข้าไปรับรู้หรือสิ่งที่มนุษย์จะต้องพบเจอเนี่ย มันมีทั้งดีทั้งร้ายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับมัน นะทีนี้ถ้าอยากจะให้ สุขภาพร่างกายดีนะ พูดง่ายๆคือให้ ดี เอ็น เอ มีคุณภาพนะให้เซลล์มันไม่ไปก่อเซลล์มะเร็งขึ้นมาเพราะความเครียดความวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะ นะมันก็อยู่ที่วิธีการคิดของเราแล้ว นะพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องของโยนิโสมนสิการนะ โยนิโสมนสิการก็คือตัว growth mindset นี่แหละนะ นะก็คือคิดให้มันถูกที่ถูกทางถูกเรื่องถูกราว นะ ไม่ได้แปลว่าคิดดีอย่างเดียวคือมีเหตุมีผล แล้วก็มันไม่ใช่ปล่อยให้มันคิดเรื่อยเปื่อย ยอมรับทั้งดีทั้งไม่ดีที่มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตให้ได้อย่างเงี้ยนะ นะอันนี้เป็นเรื่องของ ของการจัดการความคิดของตัวเอง แน่นอนว่าเรามีเครื่องมืออยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าเอามาใช้เป็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ คือตัว อาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยนะ นะมีความเพียร รู้สึกตัวนี่แหละขยันรู้สึกตัวเนี่ยนะ แต่เรารู้ จากเครื่องมือเหล่านี้เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้เนี่ยก็จะ ทำให้ชีวิตเรา มีความเบาสบายนะสงบเย็นมากขึ้น แต่ถ้าเอามาใช้ไม่เป็นนะ นะมันก็จะทำให้ นะ จมอยู่กับความคิด จมอยู่กับอดีต นะโดยส่วนมากที่จมอยู่ก็จมแต่เรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นนะไอ้เรื่องดีๆก็ไม่ค่อยจะคิดซะด้วยนะ นะมันเป็นเรื่องประหลาดอย่างนั้นนะ นะเรื่องดีๆเยอะแยะที่ที่ผ่านมาในชีวิตนะไม่ค่อยจะเอามาคิดหรอก ไอ้เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยคิดจังเลยนะแล้วก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นนะที่จิตมันจะไหลลงต่ำ นะ ไอ้ที่จะเป็นไหลขึ้นสูงไม่ค่อยจะมีนะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังความคิดของตัวเอง นะไอ้ระมัดระวังไม่ใช่ไปห้ามความคิด นะก็ปล่อยเขาทำงานเป็นธรรมชาตินะเพราะมันห้ามไม่ได้หน้าที่ของ เราเองก็คือการเฝ้าสังเกตดูเรียนรู้จากมันยอมรับมัน นะถ้ามันเห็นแล้วมันก็วางของมันเองนะ ปัญญานะ นะ สัมมาปัญญายปัสสตินะเห็นด้วยปัญญา นะถ้าเห็นด้วยปัญญาได้จริงๆมันวางมันเอง แต่ถ้าเห็นด้วยความทิฏฐิของเรานะทิฏฐิมานะของเราเนี่ยมันวางไม่ลงมันก็ยึดถือมันอยู่อย่างนั้น นะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้อง คอยสังเกตดู อย่าปล่อยให้มันใจมันไหลไปลงต่ำไปเรื่อยเปื่อย นะ ถ้ามันทำซ้ำๆมากๆเข้าทีนี้มันแก้ไขยากนะไม่ใช่แก้ไขไม่ได้นะแก้ไขได้แต่มันยาก นะคนที่คิดแต่เรื่องลบๆอยู่เรื่อยเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้มันจมอยู่ในเรื่องเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะหนักๆเข้าก็ นะสมองสมองเสียหมดนะมีอาการทางจิตเวชตามมาอย่างเงี้ยนะ นะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ารู้ทันมัน นะมันก็จะค่อยๆยกตัวตัวเองขึ้นมาถอดถอน ออกมาจากลมปลักของความเศร้าหมองพวกนั้นนะความคิดลบๆเหล่านั้น นะ ก็จะทำให้คุณภาพจิตดีขึ้นเรื่อยๆเอง นะ เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องสมมุติทั้งหลายนี่ที่จริงถ้าวางๆลงไปได้ก็ดีนะ พิธีกรรมทั้งหลาย นะอย่างกรณีของการขึ้นบ้านใหม่ที่พูดถึงเนี่ยนะที่จริงแล้วไม่ต้องนิมนต์พระไปสักองค์ก็ก็ได้นะ นะถ้าจะให้เป็นมงคลใช่ไหม นะก็ทำดีต่อกันนะคนในบ้านนะพ่อแม่ลูกพูดจา ไพเราะ นะตักเตือนกันด้วยความเมตตาด้วยความรักอะไรเงี้ยนะไม่ดุด่าว่ากล่าว นะหรือไม่ปล่อยปละละเลยจนเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นมงคลขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี การกระทำแบบนี้ต่อกันนะกระทำด้วยความเมตตาต่อกันแบบนี้มันก็จะกลายเป็นอวมงคลขึ้นมาทันที นะ มันกลายเป็นงั้นบ้านก็ไม่ใช่บ้านนะบ้านก็กลายเป็นนรกแล้วทีนี้ ไม่น่าอยู่น่าอาศัยแล้ว มีแต่อยากจะหนี นะเห็นหน้ากันก็มีแต่ความ นะอคตินะรังเกียจรังงอน นะถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้เป็นมงคลตรงไหน นะอันนี้ก็อยู่ที่ความคิดของเราละนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้เป็นข้อคิดเช้านี้เนาะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน